เตรียมตุ้มไปห่อสะเดากันนะคะ อันนี้ใช้ขุยมะพร้าวถุงห้าคูณแปดนิ้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนกิ่งสะเดากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใช้ที่ตอนกิ่งสะเดาที่แฟนหนูสั่งมาจาก Shopee นะคะ ไม่แน่ใจอะ ลืมถามแก ทุกคนสามารถสั่งอันเนี้ยมาใช้ได้เลยนะคะ ก็จะม้วนๆๆทำแบบทำง่ายมากเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดขูด ขูดเอาไอ้ ไอ้ผิวที่มันเมือกๆอะนะคะ ขูดออกให้หมดเลย ออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เวลาตอนที่เรา เอ่อ หมุนที่ตอนอะ ให้ทุกคนหมุนแบบกดลึกให้ ให้พ้นตรงที่มันลื่นๆเลยนะคะ แล้วค่อย แล้วค่อยขูดนะ ส่วนตุ้มที่ใช้ตอนหนูใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ อ่า แช่น้ำยาเร่งราก ก่อนที่จะแช่น้ำยาเร่งรากเนี่ย ให้ทุกคนแช่ก่อนสัก สองถึงสาม คืนก่อนนะคะ แช่เปลี่ยนน้ำ แช่เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เพราะเพื่อที่เราจะได้ล้างสารเทนนินในขุยมะพร้าวออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยเอามาแช่น้ำยาเร่งรากอีกประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยเอามาห่อถุงนะคะ ถุงที่หนูใช้เป็นถุง อ่า ห้าคูณแปดนะ ต้นนี้เป็นต้นที่ตอน ตอนแล้วก็รากของเขาเนี่ยยาวแล้วนะคะ ก็เลยเอามา เอ่อ ตัดออกมา ตัดออกมา กิ่งนี้เป็นกิ่งที่แม่หนูตอนนะคะ เป็นกิ่งที่แม่ตอน แล้วเขาก็แกแบบว่าแกตอนกิ่งใหญ่นะคะ เป็นกิ่ง ถ้าเป็นกิ่งที่เราตอนเอง เราจะตอนกิ่งใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ถ้าเราซื้อเนี่ย ตัวที่หนูชี้อยู่ตรงเนี้ยค่ะ สามกิ่งเนี่ย ถ้าเราซื้อเนี่ย เราจะได้สามต้นเลย แต่ว่าถ้าเราตอนเองในต้นของเราเอง เราจะได้แค่ต้นเดียวนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รากเยอะมากนะ รากคือแบบแน่นละ แน่นละ หนูก็เลยจะตัดมาชำนะคะ เพิ่งจะได้ต้นเดียวนะ อันเนี้ย เพราะว่า เอ่อ ฝนมันตกนะคะ ไปห่อตุ้มไม่ได้ หนูก็เลยควันควันควันไว้ก่อน แล้วก็ไปไล่ห่อ ไปไล่ห่อของแม่นะคะ ไปไล่ห่อตุ้มของแม่ อันเนี้ยไว้นะคะ เสร็จแล้ว นี่รากแน่นมาก เพราะว่า <laughs> แม่แกห่อไว้แบบประมาณสักเดือนหนึ่งอะ รากก็ยาวมาก แล้วก็ตุ้มใหญ่มาก อันนี้คือหนูไม่สามารถชำใส่ถุงเล็กๆได้นะคะ อันนี้ก็เลยชำเป็นกระถางสิบนิ้วจ้า ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วัสดุปลูกจะเป็นแกลบหมักนะคะ แกลบหมักที่หนูหมักเอง หมักกับมูลวัวนะคะ หมักเป็นชั้นๆๆขึ้นมานะคะ มูลวัวสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้แกลบนะคะ คลุกๆๆเข้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดู ใครมีเข่งก็หมักไว้แบบนี้เลยนะคะ สัก สองสาม เดือนไปเลย เพื่อที่เขาจะได้หายร้อน แล้วเราก็จะเอามาเป็นวัสดุปลูกได้เงี้ย สูตรนี้คือสูตรร้านต้นไม้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ลองดูนะ